Up dog Up dog
Up and down up dog <laughs> up dog
แคปเอ็ด
แคบหมู
เอโลบีส
เอลบิท
เอ้ยทำยังไงอะเอโลบีส
ยังไง
เอโลบีเอ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่อะไรอะ
S
อุ้ยมีคนมาขายคาถาด้วย
S
สวัสดีครับ
S
ว้าวอุ้ยแพงจังเลยอะสวัสดีครับ
S S
อะ
พูดยังไงวะไอ้ไอ้คำเนี้ย
เอ๊ะ อุ้ย
up dog up dog up dog
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
อุ้ยข้างนอกข้างนอกตีข้างนอกข้างนอกข้างนอกปิดประตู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  มาแล้ว <laughs> อโลบิสอโลบิสอโลบิส แอโรบิส Yeah, boy. Last Frost Link
เย้ เดี๋ยวที่นี่มีมีอะไรน่ะ มีอะไรป่ะ
เหลือหนึ่งศูนย์
อุ้ย